ครับก็ขณะนี้หลวงตาธุดงค์มาถึงบ้านทรัพย์อีลุมนะครับ โคกปงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผมญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับ หลวงตาท่านบอกว่าให้เด็กด้วยนะครับ
เจ็บจังเลย
ครับก็ด้านหน้ามีญาติธรรม
น้ำไปเป็นน้ำมนต์ได้นะคะ
จับจับ จับจับอันนี้นะครับสาธุครับ จับของถวายก่อนครับ
เจาะน้ำ เก็บพวงมาลัยเจาะน้ำไปเป็นน้ำมนต์นะคะ
สิ่งของที่นำมาถวายหลวงตานะครับจับไว้ก่อนนะครับยกได้ยกขึ้นไว้ครับผม สาธุสาธุครับ